สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมกลับมาแล้ว กับคลิปนกหงส์หยกอีกแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ย ผมพามาส่องไข่ดูเชื้อนะครับ วันนี้ครับ ไข่ใบแรกฟักเป็นที่เรียบร้อย ผมเลยจะพาทุกคน มาดูไข่กัน เอ้ย มาดูลูกนกกันครับว่า เจ้า baby bird เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันดับแรกเคาะ บอกตัวเมียก่อนว่าฉันจะเปิดแล้วนู่น มีพ่อเขาครับแม่เขานะครับผม จ๊ะเอ นี่ครับ <laughs> นอนดิ้นอยู่นี่ แล้วก็เออมีอีกฟองหนึ่งที่ผมเห็นกำลังจะเจาะไข่ออกมานะครับผม ตอนนี้เขาออกมาทั้งหมด ห้าฟอง แต่ว่าไข่ฟอไปแล้วหนึ่งฟองนะครับ นี่นี่นี่ฟองนี้ ฟองนี้นะครับกำลังจะเจาะออกมานี่ เห็นไหม นี่ไข่ลูกที่ไม่สมบูรณ์มันฝ่อไปแล้วนะครับ ตอนนี้มีห้าฟองส่องดูแล้วมีเชื้อสามฟองนะครับ รอฟักอีกสองฟองเนี่ย อีกสองฟองกำลังจะออก นี่มีฟองนี้ครับกำลังเจาะออกมาแล้ว อันนี้เป็นตัวแรกออกมา แม่เขาน่าจะกำลังป้อน เบบีน้อย อ่า แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวปิดก่อน ในช่วงที่แม่นกกับเอ้ยแม่นกกำลังกกลูกเนี่ยฮะ เราไม่ควรมากวนเขามากนะ ไม่งั้นเขาอาจจะทิ้งลูกเขา แล้วก็อาหารที่เราควรให้เพิ่มก็เป็นพวกกระดองปลาหมึกแคลเซียม ก้อนแคลเซียมน้ำนะครับ เพราะว่า เออเขาต้องการบำรุงในช่วงนี้นะครับ เพื่อเอาไปให้ลูกเขาด้วยนั่นแหละเนาะ ผมก็เนี่ย ให้มีไอ้มิลเลตแล้วก็เป็นไข่ ไข่อบแห้งนะครับเหลืองๆเป็นไข่อบแห้ง แล้วก็เอานี่กระดองปลาหมึกเขาเขี่ยลงมา เดี๋ยวต้องเอาขึ้นไปให้เขากินนะครับ เป็นแคลเซียม แล้วก็น้ำเนี่ยต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำไปเปลี่ยนก่อน ชึบเห็นไหมเขากินน้ำจนจะหมดแล้ว เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนกันนะฮะ ปึ๊บ เทให้ต้นไม้ <laughs> น้ำไปเปลี่ยน ปึ๊บ ตักน้ำจากโอ่ง ปึ๊บ นี่ น้ำสะอาด ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวผมเอากระดอง เอากระดองปลาหมึกใส่เข้าไปให้เขา เขาชอบเขี่ยลงตกลงมาไม่รู้เป็นอะไรนะ เอาให้กินดีๆก็กินนะครับ แต่ว่ากินกินไปแล้วก็ชอบเขี่ยตกลงมา ช่วงที่เขากกก็อย่างที่บอกครับ เสริมแคลเซียม เสริมโปรตีนจาก ผักแบบพวกดอกอะไรนะ ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ ดอกบานไม่รู้โรยป่าเนี่ยเขาก็ชอบกิน แล้วก็แคลเซียมจากกระดองปลาหมึก โปรตีนจากไข่อบแห้ง แล้วก็พวกมิลเลตนะครับ อาหารทั่วไปของเขานั่นแหละ ก็แล้วก็น้ำสะอาด ตัวนี้เดี๋ยวเอาวิตามิน เอ้ย เอาแคลเซียมน้ำมาใส่เพิ่มก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมไปหยิบแคลเซียมน้ำมาก่อน นี่นะครับจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นวิตามินนะครับ วิตามินน้ำเผื่อใครอยาก เอาไปใช้กับนกที่บ้านนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นวิตามินรวมเนาะแต่ว่าวันนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแคลเซียม นะครับ สีเขียวเนี่ยจะเป็นแคลเซียมชนิดน้ำเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไป เพราะว่าแม่นกช่วงนี้เขาต้องการแคลเซียมนะครับ ปึ๊บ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  โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็น้ำเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ เปลี่ยนทุกวัน เพื่อความสะอาดนะครับ จะได้ปลอดภัยกับตัวนกด้วยนะ เห็นไหมเห็นไหม ตัวผู้เขาชอบทำเงี้ยครับ เนี่ย คือกินด้วยแล้วก็เล่นด้วยอะทุกคน เห็นไหมนั่นนะ กินด้วยแล้วก็เล่นด้วย แล้วก็ชอบทำหล่นลงไปนะครับ หน้าที่หาอาหารจะเป็นของตัวผู้นะ ตัวผู้เขาจะมาหาอาหารไปให้ตัวเมีย แล้วก็ตัวเมียจะเอาไปป้อนให้กับลูกใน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 รังนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผม ใครที่มีนกหงส์หยกที่กำลัง วางไข่กำลังกกลูกเนาะ ก็เสริมด้วยแคลเซียมน้ำหรือว่ากระดองปลาหมึกหรือเป็นแคลเซียมก้อนก็ได้ครับ แล้วก็พวกผัก หญ้าบานไอดอกบานไม่รู้โรย แล้วก็ไข่อบแห้งนะครับผม ไข่ต้มก็ได้ อ่า แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งขนมปังนะครับ ขนมปังโฮลวีตก็ให้ได้นะทุกคน อ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย